ตาติกุงอติกานะครับ ยิงตายใครตายก็แพ้ใครรอดก็ชนะอ่าเอาดิ เอาดิมึงเหยียดวิ่งไปตรงๆนี่แหละอืมเพราะเหยียดอัดคลิปด้วยไงมันก็เลยแบบนิดหน่อย
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆอ่าหลังจากที่บังเอียดลงคลิป Free Fire ไปส่งนำคลิปนะครับน้องๆก็มีคนมา เข้ามาเม้นต์นะครับผมท้าหนึ่งหนึ่งบังเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะเขาเห็นบังเอียดอยู่แรงแดงไงแดงหนึ่งดาวไงแล้วตอนนี้บังเอียดก็อยู่แดงหนึ่งดาวแล้วก็สี่พันแล้วแต้มนะอ่าและจากนั้นหลายคนบอกว่ามึงเอียด มึงเอียดอยู่แรงแดงหนึ่งดาวมึงเอียดจะตึงตามที่ว่าอยู่แรงแดงหรือเปล่างั้นผมขอท้าหนึ่งหนึ่งหน่อยอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามารู้กันว่าแดงหนึ่งดาว หนึ่งหนึ่งกับ เอฟ ซี ว่าจะเป็นยังไงนะครับน้องๆเออเดี๋ยวเรามารู้กันวันนี้แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไปตัวนี้ให้เห็นด้วยอ่า ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าบังเอียดจะหนึ่งหนึ่งกับ เอฟ ซี คนไหนและบังเอียดจะชนะหรือเปล่าอ้อนะเราไปชมกันเลยกดไลค์และก็ชมกันเลยมา เอาสิครับน้องๆนี่ อัด ยาวๆนะครับนี่ถือว่า test เด็กไปในตัวด้วยนะครับทุกคนอ่า ก็บางทีไม่ได้ อ่าอะไรมากมายนะครับก็เลยแบบ เงียบบางทีจะใช้ Desert ก็พอนะครับอ่ะบางทีตึงมาก Desert ก็พอบอกเลยโป้งชึงโป้งชึง ice wall ก็ที่จริงบางเงียไม่ต้องตั้งนะบางเงีย ใส่หมวกกับเกราะไอวอลบางเงียไม่ค่อยเล่นนะเพราะบางเงียตึงมากเลยบางเงียก็เลยไม่เล่น ice wall นะทุกคน อ่า นี่น้องก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะทุกคนดูนะ แล้วมึงเห็นมันจะเด็กๆหน่อยนะทุกคน ไอ้ ไอ้ทุกคน เอ้ ตัวแล้วนะครับอ๋อมีการทำลิงด้วยครับทุกคนตอนนี้ โอ้อะไรมึงเห็นเอาปัญญาก่อนดีกว่า อือตึงเกินมึงเห็น อัดตัวล้วนๆนะครับเออ นะทุกคนไม่มีใครตึงเหมือนมึงเห็นแล้วพวกเห็นอัดตัวล้วนๆนะครับน้องๆ มึงเห็นยิงหัวไม่เป็นด้วยทุกคน โอ้ยหัวเตะครับน้องๆโอ้โหตายแต่บัดยาว กดไลค์น้องก็เลย ตึงตึงคือน้องก็อ่อนให้พี่ครับจริงๆคือไม่ใช่น้องอ่อนให้พี่พี่อ่อนให้น้องก็อ่อนเออเอาสิเอาสิ ลำนี้มันอยากจะใช้อ่า ปืนลูดก็ได้เพราะมันอยากถนัดปืนลูดนะครับทุกคนอ่า แล้วมันก็จะไม่ใช้ไอวอลเหมือนเดิมอ่าฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าปืนรูดจะชนะ ปืนรูดหรือเปล่านะทุกคนอ่าฮะมันตึงเกินนะครับน้องๆเออใครที่จะมาท้าหนึ่งหนึ่งกับบังเงียนะบอกเลยนะไม่ต้องมีกติกงกติกานะครับ ยิงตายใครตายก็แพ้ใครรอดก็ชนะอ่าเอาดิ เอาดิบังเงียวิ่งไปตรงๆนี่แหละอืมเพราะเงียอัดคลิปด้วยไงมันก็เลยแบบนิดหน่อย เออแล้วมาทุกคนหัวแตก
First blood.
อาจูอาชอชอชอปืนรูดไม่ธรรมดาครับน้องๆ <laughs> คือมันเหยียดจริงๆแบบนี้ไม่ก็อยากจะ ไม่อยากจะโม้น้องๆเท่าไหร่นะครับบัวแตกเหมือนกันนะเมื่อกี้ แต่มึงจะไม่ใช้บอกเลยมึงจะไม่ใช้ไอวอลทุกคนหนึ่งหนึ่งแบบไม่ใช้ไอวอลทุกคน หัวแตกไปหนึ่งครับ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้หัวแตกฟุกเอฟซีเออ เนี่ยที่จริงมันไม่น่าทำจิตเลยนะไม่น่าทำจิตสามมันทำแค่สี่ก็พอจริงๆนะ เพราะเดิมๆมันเล่นแค่สี่ไงทุกคนเพราะถ้าเราเล่นแบบจิตรอบนี้มันนานมากเกินทุกคน ทุกคนดูนะ อ่านั่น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  โอ้มันจะตายก่อนทุกคนเพราะน้องก็ตึงกว่าน้องๆหยอกหยอกหยอกอ่อนให้อ่อนให้
First blood.
น้องก็จะเห็นตัวเองแล้วก็น้องก็จะแบบเฮ้ยมึงเหยียดอ่อนได้ทำไมอะไรแบบนี้ทุกคนเออที่จริงไม่นะมึงเหยียดกากนะครับทุกคน อิ้วอิ้วอิ้วจะไม่ใช่ไอวอลนะสัญญาตัวเองเลยว่าจะไม่ใช่ไอวอลเพราะมึงเหยียดหล่อมากสวย คือเราใส่กันเดียวๆเลยครับเพราะลูกผู้ชายไงคือเราไม่ต้องวัดกันเยอะแยะครับทุกคน ไป ไป เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเล่นแกนโชว์ก่อน เล่นแกนออกมา โอเคไป นี่ครับ วิ่งไปมั่วๆนี้ไงก็หัวแตกได้นะทุกคน แล้วไงก็ไม่กลัวพวกเงี้ยจริงครับน้องๆเออน้องก็จะออกมาทางไหนนะ โอ้ยน้องก็แอบอยู่ตรงนั้นเหรอ เออเออ โอ้บังเอียด บังเอียดจุกไม่ดีเลยครับน้องๆเอ้ย ต่อให้ต่อให้ใจเย็นไม่รีบไม่รีบ เดี๋ยวเกมมันไม่ตึงไงทุกคนถ้าบังเอียดไม่ต่อ มึงเอียด อ่อนเกินเอียด ใครว่าบังเอียดอ่อนก็มาดิครับหนึ่งหนึ่งได้นะครับ บังเอียดก็ไม่อยากจะโม้นะครับแต่บังเอียดก็ไม่เคยแพ้ใครครับตั้งแต่เล่นแต่ที่บังเอียดเล่นให้แพ้คือแบบมันเป็นการแสดงทั้งหมดนะครับทุกคนอาจู อาจารย์ คลิปอาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับทุกคนคลิปอาจจะยาวไปสักหน่อย อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ไปทุกคนไป จึกเดียวแตกเลยทุกคน ไม่เจอทุกคนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหมีการสก โหยิงซองเลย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  อ้าวเล่นย่อยิงเลย มาดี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 ซองมาดี มาดีซอง เอ้ยวัดแตกครับน้องๆเออวัดแตกครับ ไม่อยากจะโม้ครับน้องๆฟุก มาดีครับมาดีครับยอมเสียบัตรจ้างห้องเลยเนี่ย เพื่อเออลืมมึงอย่าลืมมึงอย่าทิ้งมึงอย่าทิ้งมึงอย่าทิ้งมึงอย่าไม่เอาบอกแล้ว มึงอย่าจะไม่เอาไอ้วอนะทุกคนขอโทษ มือมันลั่นนะครับทุกคนคือมันขนาดได้วอไงคือแบบ ตอนคือแบบไม่อยากจะลงไอ้วัวครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเล่นไอ้วัวเดี๋ยวน้องบอกว่าอาจุกอาจิอาจักอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมันก็วิ่งใส่แล้วก็ยิงอย่างเดียวนะ ใครไปหมดเลือดก่อนคนนั้นก็ตายครับทุกคนแบบนี้นี่มันสนุกดีมึงเห็นว่านะ นี่มาตั้งไอ้วัวจุกจักจุกจักมันยิงวงยิงหัวอะไรใครยิงโดนหัวก็ชนะเป็นดีครับ เออโอ้มันเดินยิงหลัง เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไงก่อน โอ้โหทุกคนตึงจัดอ่ะน้องก็ตึงจัดอ่ะครับทุกคน โอ้โหกดไลค์กดไลค์กดกดไลค์ไม่ทันทักทีทุกคน เอาโอเคเราต่อให้น้องก็ถึงงบก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยเอาจริงนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเอาจริงตาที่เจ็ดนะทุกคนให้น้องก็ถึงหกก่อนอ่า เราทำแบบเล่นๆไปก่อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวให้ห้าแล้วก็หกแล้วเจ็ดเราค่อยเอาจริง มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับจุกจักจุกจัก มันเหล็กนิดหน่อยทุกคนเพราะว่ามึงอย่าอัดคลิปในโทรศัพท์ ก็มาดิครับ มาทางไหนนะ มันจะรูดหัวให้ดูนะ เอฟซีว่าน้องก็น่าจะมาทางไหน เอาหาย เอาหาย วิ่งทั่วบ้านเหมือนกันแหละแบบนี้ น่าจะมาทางนี้นะทุกคน เอาหายเฉยอ่ะ เรียบร้อย น้อยทุกคน เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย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 มึงเห็นไม่มีการแอบครับบอกเลย โอ้ตึงจัดอ่ะทุกคน แกล้งแกล้ง อ่ากดไลค์กันแล้ว เอฟ ซี นี่มันคือการแกล้งนะครับเสแสร้งนะครับตึงจัดในปัตตภีก็บังเอียดคนรอนี่แหละอ่าบอกเลย เดี๋ยวบังเอียดจะเล่นซองให้น้องๆดูนะครับ ว่าจะตึงกว่าไอ้นู้นหรือเปล่า โอเคมาบังเอียดไม่อยากเล่นซาไนเดี๋ยวบังเอียดพอบังเอียดเล่นซาไนน้องๆก็จะตกใจแบบเฮ้ยบังเอียดสับซาไนโคตรไวอ่ะหาบังเอียดเล่นในคอมอีกเดี๋ยว นี่เล่นในโทรศัพท์ในตัวในโทรศัพท์เลยทุกคนนะ ไปทุกคนยัดใส่เลยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเลยจ้าจ้าจ้าเลยทุกคน ต้องมาทางนั้นแน่เลยทุกคน มันต้องมาทางนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะมาทางไหนโอ้เห็นแล้วแล้ว คือเราไม่ต้องจุกจักจุกจักเลยนะทุกคน เห็นวิ่งผ่านผ่านเราก็ยิงใส่เลยทุกคน
First blood.
แล้วทุกคนเดี๋ยวมีจริงนะ น้องเขาอาจจะแบบเฮ้ยทำไมละเอียดเป็นเรากากจังเลยแบบนี้เดี๋ยวมาเราดูตานี้กันทุกคนเอ๊ะ สไนต้องมาแล้วจังหวะนี้ นี่สไนคู่ต้องมาแล้วจังหวะนี้ทุกคน เออไม่อยากจะมัวครับน้องๆมาดูครับสับสไนแบบไม่ใช้ตะโขบเลยทุกคน เจอ วิ่งถือสไนด้วยแล้วยิงเม็ดเดียวแตกกว่า นี่ทุกคน นี่ครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเล่นสไน โอ้โหเท่ ตรงนี้ดีกว่ายืนตรงนี้ดีกว่า เท่ดีโอ้โหใช่ หนึ่งหนึ่งสไนปึ๊ด หนึ่งหนึ่งสไนทุกคนใจเย็นทุกคน ไม่ต้องรีบเราเข้าระยะประชิดเลย มันมีปืนชาร์จเรามีปืนสไนกลัวเลยเราสับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่มันตายเลยนะทุกคน นี่ทุกคนมามาแล้ว
First blood.
เห็นไหมทุกคนมันตายเลย เรียบร้อยจบข่าว เอฟ ซี เป็นไงทุกคนใครอยากจะหนึ่งหนึ่งกับบังเอียดอีกก็มาดีครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ใครอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดเด่นประกาศไม่ใช่และพบกับบังเอียดและจะเราไปได้ใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ